ค่ะดิฉันประพินพิษประพัฒน์วิจิตรนะคะ เป็นเภสัชกรของบริษัท เฮ้ลตี้โฮม ตรีผลาจำกัดนะคะ แล้วก็เป็นประธานของบริษัทนี้ ดิฉันเองเนี่ย ตั้งใจที่จะทำผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลา ให้ ประชาชนได้ดื่มทานเพื่อปรับธาตุให้สมดุลนะคะ ในขณะเดียวกันนั้นนอกจากปรับธาตุให้สมดุลแล้วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของขจัดเมือกมันล้างสารพิษในร่างกาย แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ
You got it all wrong, stop crying. You're scaring me off. You sound kinda manic. Get
การตลาดของบริษัทเนี่ยจะเป็นไปโดยธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะคนดื่มแล้ว ได้รับผลดีก็จะบอกกันต่อๆฉะนั้นการตลาดของเราก็ไม่ได้วางแผนการตลาดไว้ แบบ สินค้าทั่วๆไป การตลาดจะเป็นไปเองโดยธรรมชาติมากกว่าค่ะ
Sidestepping me with your lies. No
สินค้าของบริษัทเราเน้นเรื่องของความสะอาด เรื่องของคุณภาพ คุณภาพเนี่ย มีความสำคัญมากในการที่ว่าสรรพคุณต่างๆจะคงอยู่คงที่ตลอดไป จะไม่มีเหวี่ยงหรือว่าแกว่งขึ้นแกว่งลงนะคะว่า เนื่องจากเราใช้สมุนไพรเนี่ย ล้วนๆแล้วก็เรามีการคัดสมุนไพรอย่างดีทีเดียว ในการที่เรากล่าวอ้างว่าเราคัดสมุนไพรอย่างดีนั้นเนี่ยเรามี การได้รับรางวัล สมุนไพร ไทยนะคะ คุณภาพสมุนไพรไทยของกระทรวงสาธารณสุข2 ปีซ้อน อันนี้ก็เป็นการรับประกันว่าเราได้มีการ ทำเรื่องของคุณภาพของสมุนไพรนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ว่าลูกค้าเลือกเราเพราะว่า สินค้าเรามีสรรพคุณเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
Why in the world are you acting like this? Convinced there's always something to miss.
สินค้าของบริษัทนะคะที่ว่าดึงดูดลูกค้าเนื่องจากว่า แต่ละตัวของสินค้านั้นจะมีความแตกต่างหรือโดดเด่นกว่าที่ในท้องตลาดมี เป็นต้นว่าท้องตลาดเนี่ยจะมีตรีผลาเนี่ยนะคะ มะขามป้อมสมอพิเภกสมอไทย โทษค่ะ ตัวนี้อะไร ค่ะ ในท้องตลาดจะมีมะขามป้อมสมอพิเภกสมอไทยเนี่ยเป็นตรีผลาล้วนๆนะคะ แล้วก็มีขายกันมากมาย จนไม่ทราบว่า ตัวตรีผลาอันไหนเป็นตัวที่ว่าดีหรือไม่ดี แต่สำหรับของเรานี่ค่ะจะมีตราเป็น Healthy Home นะคะว่าเป็นเรื่องของการดูแลที่ว่าจะทำให้เราเองเนี่ยเลือกสินค้าได้ถูกต้อง อันที่สองเรามีการวิเคราะห์วิจัยข้อมูลในการ โภชนาการได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าที่มีทั่วๆไป แต่ของเราว่าทำไมถึงดึงดูดให้ลูกค้ามาสนใจในผลิตภัณฑ์เรานั้น เราได้แยกความสำคัญของสินค้าแต่ละอย่าง แต่ละสาขาของร่างกายที่บกพร่องไม่เหมือนกัน เป็นต้นว่า บางคนเนี่ยจะมีอาการที่ว่า ปวดเมื่อยหรือตาไม่ดีหรือว่าความจำไม่ดี นะคะ เราก็ได้แยกสินค้าตามความแตกต่างของการเจ็บปวดป่วยเมื่อยหรือว่า ร่างกายบกพร่องแตกต่างกัน เราก็จะมีว่า อันแรกทีเดียวเนี่ยเป็นตรีผลาธรรมดา ต่อมาเราก็จะมีตรีผลาหญ้าฝรั่ง ซึ่งหญ้าฝรั่งเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของสายตานะคะ สายตาที่มี น้ำตาคลอหรือว่าสู้แสงไม่ได้ หรือโดยรวมแล้วเราเรียกว่า ถนอมสายตาหรือเซลล์ตานั่นเองนะคะ นั้นความโดดเด่นของสินค้าที่สามารถจะแจกได้จำแนกได้ว่า อะไรที่เราต้องการที่ดูแลในร่างกายประเภทนั้นๆ เราก็จะมีการแยกสินค้าที่แน่นอนว่าสินค้าตัวใดที่สามารถจะช่วยในเรื่องของร่างกายได้นะคะ เป็นต้นว่าถ้าเป็นผู้ที่มีร่างกายที่ไม่ค่อยถ่ายอุจจาระ เราก็จะมีตรีผลาผสมโสมนะคะ ตรีผลาผสมโสมนั้นเนี่ย ตรีผลาผสมโสมจะมีสูตรที่ ช่วยในการขับถ่ายได้มากกว่าปกติ นะคะ เป็นต้นว่า โสม มะขามป้อม สมอพิเภก สมอไทย ในสูตรของโสมเนี่ยจะมีสัดส่วนของส่วนประกอบคือมีมะขามป้อมมากที่สุดจะทำให้การขับถ่าย ได้ดี เป็นต้นว่าบางท่านไม่สามารถจะขับถ่ายได้ 1 2 3 4 5 ถึง 7 วันแล้วเราต้องใช้สูตรโสมช่วยในการขับถ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็น สัญลักษณ์ที่เราจะดูได้ว่าถ้าคนต้องการทานโสมหรือไม่ถ่ายหลายๆวัน ก็ดูว่าจะเป็นขวดสีแดง แต่ถ้าพูดถึงว่าคนนั้นเป็น เบาหวาน เราก็จะให้เป็นทานขวดสีน้ำเงินนะคะ ถ้าขวดสีแดงเนี่ยไม่ถ่ายหลายวัน แต่สามารถจะทานได้ในขวดสีแดง แต่ถ้าคนนั้นเป็นเบาหวานปั๊บเราก็ทานขวดสีน้ำเงิน ซึ่งไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ อันนี้เราจะแยก ในความโดดเด่นของสินค้าของเราเนี่ยสามารถจะดึงดูดให้ลูกค้าที่จะใช้บริการของเราหรือบริโภคของเราเนี่ยได้ถูกต้องตามที่ร่างกายของแต่ละท่านมีบกพร่องไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้จะครอบคลุมทั้งหมดนะคะ อีกลักษณะของสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็น ตรีสมอเนี่ยสำหรับแก้ปวดเมื่อย ในส่วนนี้ก็จะมียกเว้นมะขามป้อมอย่างเดียวนะคะว่าสมอพิเภกสมอไทย แล้วก็ส่วนที่ตัวชูโรงคือเถาวัลย์เปรียง เถาวัลย์เปรียงเนี่ยจะแก้ปวดเมื่อยหรือคลายเส้นเอ็น นอกจากนั้นแล้วตัวยาประมาณ 10 ตัวยาในตัวนี้นะคะว่าจะช่วยในเรื่องตาไตตับแล้วก็การปวดเมื่อยคลายเส้นเอ็นเป็นหลักเลยค่ะนะคะ แต่การขับถ่ายหรือดูแลเรื่องอื่นๆก็จะมีเช่นเดียวกันกับทุกตัวยา เพราะส่วนใหญ่แล้ว แพทย์แผนไทยค่ะจะรักษาโรคใดๆก็ตาม หรือจะดูแลในส่วนของร่างกายใดๆก็ตาม ถ้าตัวยาที่เราให้รักษาแต่โรคนั้นๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่เน้นการขับถ่ายแล้ว ก็จะ ทำให้การดูแลร่างกายนั้นไม่บรรลุผล ฉะนั้นตัวสมุนไพรของเราทุกๆตัวเนี่ย ไม่ว่าจะในสาขาใดก็ตามที่ร่างกายบกพร่อง เราจะมีทุกตัวที่ช่วยในการขับถ่ายค่ะ ลูกค้ากลุ่มเนี่ยคงต้องแยกเป็น2ลักษณะ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ขวดใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ส่วนมาก 30 40 50 60 70 ทานได้หมดทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ว่าทุกท่านที่ดูแลสุขภาพ หรือต้องการที่จะ ทานเป็นยาอายุวัฒนะก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ทีนี้ก็จะเลือกว่าถ้าเป็นกลุ่ม ทุกๆวัย ถ้าเป็นกลุ่มทุกๆวัยเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น สมุนไพรที่เรามีการปรับปรุงขึ้นมาให้ดื่มทานได้ง่าย เด็กหรือผู้ใหญ่ดื่มได้หมด ตั้งแต่เด็กเล็กจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะดื่มทุกๆวัน ดื่ม เหมือนกับเราทานน้ำเปล่าหรือทานน้ำเป๊ปซี่โคลา น้ำเขียวน้ำแดง แต่ส่วนของสมุนไพรตัวนี้เราชื่อว่ามีดีเนี่ยนะคะ เราจะมีรสเสาวรสกับรสพีชสองรสเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทานได้หมด แล้ววันละหลายๆครั้งได้ เป็นกลุ่มที่เรา ผลิตขึ้นมามีการพัฒนาเพื่อให้คนกลุ่มแรก ที่ยังทานไม่เป็นหรือยังไม่ยอมทาน อันกลุ่มแรกเนี่ยรสเขาจะแซ่บกว่า แต่กลุ่มนี้เขาจะรสนวลๆเบาๆ แต่ว่าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้บ้าง ไม่เร็วเหมือนกลุ่มแรกนะคะนั้นถ้าพูดถึงว่าถ้าถามว่า กลุ่มไหนเป็นผู้บริโภค ทั้งสองชนิดนี้เนี่ย ถ้าชนิดนี้เป็นน้องมีดีเนี่ยนะคะ จะเป็นกลุ่มตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มขวดใหญ่หรือว่ามีสมุนไพรค่อนข้างมาก จะ 30-40 แล้วได้ตลอดเลยนะคะ ได้ทุกๆท่านสำหรับกลุ่มบนค่ะ
It's rather like a fourth dimension.
โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยนะเราจะทำเป็นระยะระยะค่ะ เป็นต้นว่า เป็นวันพ่อวันแม่หรือสงกรานต์หรือปีใหม่นะคะ วันพ่อวันแม่สงกรานต์ปีใหม่ หรือกินเจเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษทุกๆครั้งแต่โปรโมชั่นแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป เป็นต้นว่าอย่างโปรโมชั่นที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้ว่าเป็นตรีสมอ หรือ Treepala แล้วแต่นะคะตัวนี้ตรีสมอโกจิเบอรี่หรือ Treepala หญ้าฝรั่นโกจิเบอรี่แล้วก็จะโปรโมชั่น3ขวดแถม1ขวด ในตัวเขาเองที่ผ่านมานะคะ ค่ะแต่ละครั้งนี่เราก็จะทำ โปรโมชั่นแตกต่างกันไปอย่างวันพ่อวันแม่เนี่ยเราก็จะโปรโมชั่นพิเศษจริงๆโดยเฉพาะเดือนมหามงคลนะคะเราก็จะ2ขวดแถม1ขวดค่ะ สื่ออันแรกเลยเนี่ยจะต้องเรียนว่าเป็นสื่อที่เราไม่ต้องเสียสตางค์เลย คือสื่อด้วยสรรพคุณแล้วก็ความที่เป็น สมุนไพรที่เราสามารถจะควบคุมคุณภาพให้ดีเสมอกันเนี่ยโดยการบอกต่อ คือคนทานที่ได้รับผลสำเร็จหรือทานแล้วดีแล้วเนี่ยจะบอกกันต่อๆไป อันนี้คือสื่อโดยที่ว่า <coughs> เป็นการสื่อด้วยการสื่อสารด้วยกันเองนะคะแต่สื่อที่สำคัญรองลงมาคือสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเราจะมีสื่อของ Good Health หรือ Be Well นะคะนอกนั้นก็จะมี ASTV ค่ะหรือว่า White Channel นะคะสื่อต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยในการที่ว่ากระจายความรู้หรือเรื่องสรรพคุณต่างๆของสินค้าได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
I keep telling you.
แผนการตลาดเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเราทำมาโดยตลอดนั้น เราไม่ได้มีแผนการตลาดเลย แผนการตลาดเนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติแล้วที่เราสร้างหรือทำหรือว่า ตั้งบริษัทมาเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเราขายจากการทำบุญมาก่อนเราไม่ได้ขายจริง ทำแล้วก็ทำบุญมาเรื่อยๆฉะนั้นการตลาดของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับการตลาดของคนอื่นๆที่ว่าต้องมีวางแผนการตลาดอย่างเสียเงินทองมากมายแต่ของเราเองนั้นเนี่ยการตลาดจะเป็นไปโดยธรรมชาตินะคะ ถ้าจะเป็นเรื่องของอาเซียนเนี่ยทางบริษัทก็ได้มีส่วนหนึ่งที่จะทำเรื่องของแผนการตลาดขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่ได้เป็นเรื่องหลักซะทีเดียวนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะดิฉันก็ เรียนเชิญทุกๆท่านที่ทั้งมีสุขภาพดีและสุขภาพยังมีความบกพร่องอยู่ก็เชิญ โทรปรึกษาได้นะคะเบอร์โทร 028854081 ถึง 2 0899256160 ค่ะ เชิญได้ทุกๆท่านนะคะ ในขณะนี้บริษัทเรามีสินค้าหลากหลายนะคะ โดยประมาณแล้วก็ 20 กว่าอย.เราต้องการที่จะเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบถึงสรรพคุณต่างๆเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะถ้าท่านใดสนใจหรือต้องการดูแลสุขภาพหรือต้องการที่ดูแลสุขภาพคนข้างเคียงนะคะเชิญที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราได้สมัครตามเบอร์โทรที่ให้เมื่อสักครู่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ที่ได้รับชมรายการนี้มีสุขภาพดี คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตลอดไปค่ะ
Soul is rather like a fourth dimension. Yes, it is. It's your heart, your mind, your words, yours, and then some. Some giving, some taking, even some making. Is love running hot or running cold? But leave it and see what you got with a handful of soul. Handful of soul.